รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่จิตใจของคุณเองเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่มีรอบตัวณขณะนี้อย่างเต็มที่นะครับ หากคุณทุ่มเทและคุณมีความพยายามนะครับ ความสำเร็จก็จะรอคอยคุณด้วยเช่นเดียวกัน มีแนวโน้มครับที่คุณจะได้มีโอกาสจะได้เดินทางนะครับ หรือไปพักผ่อนในระยะใกล้ๆที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับหากคุณมีปัญหาที่คาราคาซังมาก่อนหน้านี้ แนะนำให้คุณใช้เวลาเป็นเครื่องช่วยนะครับ สถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องความสัมพันธ์กับคนนะครับ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิจกรรมนะครับ จะค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง เพียงแต่ใช้เวลาเป็นเครื่องช่วยเท่านั้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับ ถือว่าสุขภาพค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับ หากเจ็บป่วยหรือไม่สบายก่อนหน้านี้ จะถือว่าเป็นช่วงที่กำลังจะหายนะครับ หรือกำลังจะหายป่วยในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของโชคลาภนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับ ที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นลงทุนนะครับ หรือจะมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงนะครับ อาจจะมีเงินก้อนหรืออาจจะได้เป็นทรัพย์สินเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมาครับ ช่วงนี้ความสัมพันธ์กับเพื่อนอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดนะครับ หรือการไม่สบายใจต่อกันค่อนข้างมาก หนทางที่ดีให้พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ และใช้เวลาและความอดทนเป็นเครื่องมือช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ สำหรับในเรื่องของการเรียนครับ ช่วงนี้จะถือว่าเป็นโอกาสดีที่ตัวน้องเองจะมีความพยายามในเรื่องของการเรียน และจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ หนึ่ง ตัวน้องเองจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง สอง น้องวางแผนอย่างเป็นระบบ อย่างเป็นระเบียบ อย่างเป็นแบบแผน สาม ตัวน้องเองจะมีความพยายามให้ถึงจุดที่ตัวเองใฝ่ฝัน หรือตัวเองคาดหวังไว้ค่อนข้างสวยงามครับ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้หากเป็นไปได้นะครับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการหยิบยืมหรือการช่วยเหลือ อาจจะเป็นลักษณะการให้คำปรึกษา หากการเงินคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แนะนำให้คุณพยายาม จัดสรรเงินบางส่วนเพื่อช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการทำบุญการให้ทานนะครับจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานช่วงนี้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยดีนะอาจจะเป็นในลักษณะของการโดนใช้คำพูดนะครับหรือการกดดันในเรื่องของการทำงานจนทำให้ตัวคุณเองเนี่ยควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังช่วงนี้หากให้คำแนะนำครับหนึ่งคุณต้องมีความรอบคอบในเรื่องของการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมสองให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการใช้คำพูดและใช้ความอดทนหากโดนกดดันหรือการโดนใช้คำพูดแล้วทำให้คุณไม่สบายใจครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หากคุณมีความรักหรือหากคุณให้ความสนใจกับคนที่คุณชอบอยู่นะครับดูเหมือนกับว่าจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยจะมีคู่แข่งหรือมีอุปสรรคในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวหากเป็นไปได้แนะนำว่าให้คุณใช้ความสำคัญกับเพื่อนในการช่วยสานต่อในเรื่องของความรักจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักหากคุณไม่ใช้เพื่อนช่วยนะครับแนะนำว่าให้คุณไปสานต่อความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกับคนที่คุณให้ความสนใจอยู่นะครับและคุณจะมีโอกาสหรือจะประสบความสำเร็จในความรักค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับ ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับพร้อมที่จะสานต่อในเรื่องของความรักเนี่ยให้มีการพัฒนาให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณทั้งคู่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคือในเรื่องของการตามติดกันหรือการหึงหวงกันมากเกินความจำเป็นตัวคุณเองตอนนี้พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะเอาใจใส่ ในเรื่องของความรักและคู่ของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่และอย่างเต็มใจนะครับ และคู่ของคุณเองก็เป็นช่วงที่เขาพร้อมที่จะเปิดเผยความรู้สึกความในใจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีความก้าวหน้าและมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมครับ คู่ของคุณเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาจะใช้อารมณ์นะครับหรือจะตามใจตัวเองเนี่ยค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการแสดงออกในเรื่องของความรักความโกรธความหลงนะครับหากเป็นไปได้คุณไม่ควรจะไปต่อล้อต่อเถียงนะครับหรือทำให้เขาเกิดความไม่สบายใจสำหรับตัวคุณเองนะครับก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมานะครับและพร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่เป็นช่วงที่ตัวคุณเองนะครับที่จะเหมาะกับการให้ของขวัญให้ของฝากนะครับที่เป็นวัตถุกับคู่ของคุณในช่วงนี้สถานการณ์หรือความสัมพันธ์โดยรวมครับจะถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ว่าจะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เหมาะกับการที่จะปลีกวิเวกนะครับหรือมีเวลาส่วนตัวเนี่ยของกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมและหากเป็นไปได้แนะนำว่าให้คุณ ควรเปิดเผยตรงไปตรงมาในเรื่องของความรักของกันและกันให้มากขึ้น โดยรวมจะถือว่าใกล้จะถึงจุดนะครับที่คุณรอคอยความสำเร็จความสมบูรณ์นะครับในเรื่องของความรักรวมถึงเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยกำลังจะมาถึงแม้จะเป็นแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปก็ตามหากก่อนหน้านี้นะครับคุณทั้งคู่ผิดใจกันหรือมีโอกาสที่จะห่างเหินกันเป็นช่วงที่จะได้กลับมาคุยกันดีๆนะครับหรือมีโอกาสที่จะปรับความสัมพันธ์หรือความเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับตัวคุณเองจะเป็นช่วงที่ พยายามจะวางแผนนะครับหรือวางโปรเจกต์ในเรื่องของความรักให้มีการพัฒนามากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมาคู่ของคุณช่วงนี้เขามีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เขาต้องการที่จะ สร้างให้เกิดความสำเร็จด้วยตัวของเขาเองซึ่งอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยให้ตัวคุณทราบนะครับไม่ควรจะไปเร่งเร้าหรือไม่ควรจะไปเร่งรัดเขาในช่วงนี้ครับ